ยินดีต้อนรับสู่ Unique Auto แหล่งรวมรีวิวเชิงลึกบทวิเคราะห์จากผู้เชี่ยวชาญและอัปเดตล่าสุดเกี่ยวกับนวัตกรรมที่น่าตื่นเต้นที่สุดในโลกของยานยนต์และเทคโนโลยีโดรน วันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับรีวิวสุดพิเศษของโดรน สองพันยี่สิบหก Sky Scout ซึ่งเป็นหนึ่งในแพลตฟอร์มทางอากาศที่ถูกคาดหวังมากที่สุด ออกแบบมาสำหรับภารกิจลาดตระเวน การปฏิบัติการทางยุทธวิธีและการสอดแนมขั้นสูง Sky Scout แสดงถึงก้าวกระโดดครั้งสำคัญของเทคโนโลยีอากาศยานไร้คนขับ UAV โดยผสานการออกแบบแห่งอนาคตปัญญาประดิษฐ์รุ่นใหม่และสมรรถนะที่ไร้คู่แข่งในระดับเดียวกัน Sky Scout สองพันยี่สิบหก มาพร้อมดีไซน์ล้ำสมัยแบบล่องหน เคลือบผิวสีดำด้านเพื่อลดการตรวจจับด้วยเรดาร์ และช่วยให้แหวกอากาศได้ดีขึ้นลำตัวออกแบบให้มีเหลี่ยมมุมคมชัด ปีกกว้างเพื่อเพิ่มแรงยกพร้อมหางเสถียรคู่ที่ช่วยเพิ่มความมั่นคงขณะบินด้วยความเร็วสูง ตัวโดรนติดตั้งพออดอาวุธเซ็นเซอร์ขั้นสูงและล้อจอดแบบพับเก็บได้ทำให้เป็น UAV ระดับทหารที่พร้อมทางด้านการรวบรวมข่าวกรองและการโจมตีเชิงรุก ระบบขับเคลื่อนภายในตัวโดรนใช้เครื่องยนต์เทอร์ไบน์คู่ประสิทธิภาพสูง ที่สามารถทำความเร็วได้อย่างยอดเยี่ยมพร้อมช่วงการบินที่ยาวไกล นอกจากนี้ยังมีเทคโนโลยีช่วยขับเคลื่อนแบบไฮบริดไฟฟ้า ซึ่งช่วยให้บินได้เกือบไร้เสียงในระหว่างปฏิบัติภารกิจสอดแนม เพิ่มความได้เปรียบด้านการล่องหน โดรนรุ่นนี้สามารถบินต่อเนื่องได้นานกว่า ยี่สิบ ชั่วโมงต่อภารกิจโดยใช้ระบบเซลล์เชื้อเพลิงระยะไกล และซอฟต์แวร์จัดการพลังงานอัจฉริยะ จุดเด่นที่สุดของ Sky Scout คือระบบนำทางอัตโนมัติเต็มรูปแบบ โดรนใช้ชิปประมวลผล เอ ไอ อัจฉริยะซึ่งสามารถวิเคราะห์ภูมิประเทศ หลีกเลี่ยงสิ่งกีดขวางแบบเรียลไทม์ และปรับเส้นทางการบินตามข้อมูลสภาพแวดล้อมและวัตถุประสงค์ของภารกิจได้อย่างแม่นยำ ทำให้เหมาะสำหรับสถานการณ์ที่มีความเสี่ยงสูง เช่นการลาดตระเวนในป่าทึบการปฏิบัติการในเมือง หรือการเฝ้าตรวจตามแนวชายแดนที่ความผิดพลาดอาจมีผลร้ายแรง ด้านเทคโนโลยีบนตัวโดรนยังมีระบบเซ็นเซอร์อินฟราเรดและตรวจจับความร้อนรอบทิศทาง สามร้อยหกสิบ องศาที่สามารถระบุแหล่งความร้อนของคนหรือยานพาหนะจากระยะไกลหลายกิโลเมตร กล้องติดกิมบอลความละเอียดสูงสามารถซูมแบบออปติคอล สามสิบสอง เท่าบันทึกวิดีโอ แปด เค พร้อมระบบกันสั่นแบบเรียลไทม์ข้อมูลภาพ และข้อมูลการบินทั้งหมดจะถูกส่งแบบเข้ารหัสหลายคลื่นความถี่ เพื่อป้องกันการรบกวนหรือแฮกสัญญาณในพื้นที่เสี่ยง ภายในศูนย์ควบคุมไม่ว่าจะเป็นแบบรีโมทหรือแบบจำลองการควบคุมเสมือน ผู้ควบคุมจะพบกับอินเทอร์เฟซล้ำยุคที่มีจอแสดงผลโฮโลกราฟิก แผนที่ภารกิจการวิเคราะห์ภัยคุกคามและสภาพแวดล้อมแบบเรียลไทม์มีระบบสั่งงานด้วยเสียงและตรวจจับท่าทาง ช่วยลดการใช้ปุ่มควบคุมแบบดั้งเดิม ทำให้ตอบสนองต่อสถานการณ์ฉุกเฉินได้เร็วขึ้น ในด้านการใช้งานทางยุทธวิธี Sky Scout รองรับระบบบรรทุกภารกิจแบบ modular ผู้ใช้งานสามารถปรับแต่งโดรนให้เหมาะกับภารกิจต่างๆ เช่นการสอดแนมการขนส่งการสงครามอิเล็กทรอนิกส์หรือการสนับสนุนทางทหารโดยสามารถติดตั้งอาวุธนำวิถีพออดรบกวนสัญญาณหรือแคปซูลเวชภัณฑ์ได้ตามต้องการ ทั้งนี้ยังสามารถเปลี่ยนโมดูลได้ภายในเวลาไม่ถึง ห้า นาทีด้วยระบบบล็อกแม่เหล็กแบบสไลด์ที่ใต้ท้องลำ อีกจุดแข็งคือความทนทาน Sky Scout ถูกสร้างด้วยวัสดุผสมระหว่างคาร์บอนไฟเบอร์คอมโพสิตและโลหะไทเทเนียม ให้ความแข็งแกร่งสูงทนต่อสภาพอากาศรุนแรงแรงกระแทกเล็กน้อย และสัญญาณรบกวนแม่เหล็กไฟฟ้าไม่ว่าจะถูกส่งไปใช้งานในอุณหภูมิเยือกแข็ง พายุทะเลทรายหรือความชื้นเขตร้อนโดรนยังคงทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพด้วยการบำรุงรักษาน้อยที่สุด สำหรับด้านความปลอดภัยทางไซเบอร์ โดรนมีระบบเข้ารหัสแบบควอนตัมและซอฟต์แวร์ที่สามารถซ่อมแซมตัวเองได้ หากตรวจพบการพยายามแฮกหรือเข้าถึงโดยไม่ได้รับอนุญาต ระบบจะปิดการทำงานของโมดูลที่ได้รับผลกระทบทันที รีบูตด้วยซอฟต์แวร์สำรองที่ปลอดภัย และแจ้งเตือนไปยังศูนย์ควบคุมโดยอัตโนมัติ โดยรวมแล้ว Sky Scout สองพันยี่สิบหก ไม่ใช่แค่โดรนธรรมดาแต่เป็นศูนย์บัญชาการทางอากาศขนาดย่อมที่ถูกออกแบบมาให้พร้อมทำงานในสภาพแวดล้อมที่ท้าทาย หลากหลายและมีความเสี่ยงสูงมันได้ยกระดับมาตรฐานของ UAV ในด้านความอเนกประสงค์ความชาญฉลาดและความทนทานอย่างแท้จริงไม่ว่าจะเป็นภารกิจทางทหารหน่วยงานความมั่นคงหรือการใช้งานเฉพาะทาง Sky Scout คือเครื่องมือแห่งอนาคตที่ตอบโจทย์อย่างครบถ้วน ขอบคุณที่รับชมรีวิวจาก Unique Auto หากคุณชื่นชอบเทคโนโลยีใหม่ๆโดรนยานพาหนะและนวัตกรรมล้ำยุค อย่าลืมกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดเนื้อหาดีๆที่เราจะนำเสนออีกมากมายในอนาคต